วันนี้ไม่เกี่ยวกับหนังนะแต่วิดีโอมันขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหมพี่มิกกำลังดูทีวีอยู่
Te la abbasso?
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะที่รัก วันนี้มีเมนูอร่อยนะคะมานำเสนออีกแล้วเป็นเมนูที่ถูกใจทั้งไทยทั้งฝรั่งแน่นอนนะต้มยำทะเลจะพูดต้มยำกุ้งก็ไม่ได้เพราะว่ามันใส่หลายอย่างต้มยำทะเลแล้วก็ จะมาผัดดอกกะหล่ำเจดีย์ด้วยนะคะ หิวยังที่รัก
No, no.
เดี๋ยวเริ่มทำอันนี้นิดหน่อยใช่ไหม เต้นกันเต้นกัน นี่สิ ทำไปได้ทำไปได้ ไปไป เดี๋ยวมดขึ้นครัว
Giù di noi, nemmeno una nuvola su. È una canzone di Pupo, eh.
เม็ดเนี่ย หลายอยู่ พริกแช่แข็งเนี่ยมันตำง่ายดีมากเลยดีกว่าพริกสดพริกสดมันจะกระเด็นเนาะพริกแช่แข็งมันจะไม่กระเด็น คราวนี้ก็จะมาหั่นเจ้าดอกกระหล่ำของเรา เหลือไม่เยอะแล้วนะคะที่ต้องทำ เพราะว่าถ้าเราลวกอาหารทะเลไปแล้วเนาะ พวกกุ้ง ปลาแล้วก็ปลาหมึก ลวกเตรียมมาไว้แล้ว คราวนี้ก็จะเหลือไม่เยอะละ เหลือแค่ผัดดอกกระหล่ำอันนี้แล้วก็ ไข่เจียว ต้มยำ ขาดไม่ได้คือไข่เจียว
Che profumo.
Profuma di me
No, il <laughs> cavolo romano. No, è vero.
จริงเหรอ
Lo senti? Io sento.
Sì, come cavolfiori.
Profumo.
ชอบกินใช่ไหม
Mm.
มันสวยเลยเนาะ
Che bella a vedersi, vero? Questo ci sono piantate anche noi, eh.
ที่
Vediamo come è fatto. Sembra dei frutti di mare. <laughs> Vero?
Mi sembra tempio in Thailandia.
<laughs> Fa pusta, eh?
<laughs> สิ นึกถึงยอดเจดีย์ที่วัดเราจริงๆนะเนี่ยวัดบ้านเรา เดี๋ยวจะผัดแบบน้ำปลานะคะ บ้านเราชอบมากเลย พวกตระกูลกะหล่ำเอามาผัดน้ำปลานี่ เฮียมิกก็ชอบกินใช่ไหมคะ
Cioè,
เข้าใจเหรอเมียพูดอะไร
che a me mi piace mangiarlo questo.
ผัดน้ำปลา Come fatto
Te le sai?
stile Thai
Mm.
Bravo ดูดิดูดิ ผัดกะหล่ำกับไข่เจียวนี่ทำทีหลัง ต้มยำกุ้งทำให้อร่อย มีเคล็ดลับนะคะ อยู่ที่น้ำซุปแล้วก็เจ้าตัวนี้คืออะไร ตัวนี้กุ๊กไก่ทำจากมันกุ้ง เอาไปเคี่ยวนะ เอาไปตอนแรกเอาไปผัดกับกระเทียมก่อน แล้วก็เคี่ยวใส่น้ำตาลลงไป ใส่ซีอิ๊วขาวลงไป ออกมาอร่อยมากนะคะ เดี๋ยวจะใส่ลงไปน้ำซุปด้วย พอแล้วพอแล้วพอแล้ว น้ำซุปตัวนี้เป็นน้ำซุปไก่ผสมซุปหัวกุ้งนะคะ ใส่เครื่องต้มยำลงไป ข่าทุบ ใบตะไคร้ ต้นก็มีนะขี้เกียจไปตัด พอดีมีใบอยู่ในตู้เย็นเนาะ ขยำหน่อยจะได้หอมๆ กระเทียมทุบ แล้วก็มะขามเปียกนะคะ พริกที่เราตำไว้ใส่ลงไป น้ำพริกเผา ใส่แค่นี้พอ
Chiudo?
เราจะไม่พูดตรงนี้เพราะว่าเขาเข้าใจนะคะ ขอบคุณค่ะที่รัก
Ci metto un frigo.
ค่ะ
Anche quello?
จี แล้วก็กะทิของเรา ใส่ลงไป เดือดแล้ว ปิดแก๊ส ระเบิดมาแล้วระเบิด คราวนี้นะคะ จะมาผัดกะหล่ำ ไฟอย่างแรงเลยนะ เร่งไฟขึ้นมา เพราะตอนแรกกลัวกระเทียมไหม้นะคะ เพราะว่าหม้อนี้มันร้อนเร็วมาก ต้องใช้หม้อแบบนี้ผัดนะ จะอร่อย ตะหลิวเนี่ยมาจากไทยนะคะ ใส่ลงไป น้ำปลา เสร็จหมดแล้ว คราวนี้ก็จะมา ทำต้มยำของเรานะคะ ปลา ปลาหมึก แล้วก็ กุ้ง si chiama กุ้ง
Kun gambero.
กุ้ง
Kun. Mm.
Bravo. Ho scherzato con te. เฮ้ยลืมอ่ะจะใส่เห็ด พี่มิกบอกไม่เอาเห็ด เมียก็เลยลืมเลยว่าจะใส่เห็ดผึ้งด้วยอ่ะ
Te ne sei
Ho dimenticato. Tanto te non interessa.
A me non mi interessava.
นี่เพิ่มความเปรี้ยว น้ำมะขามนะ เพิ่มความนัวนะคะ เปรี้ยวนัว คน เสียงใครอ่ะ
Mamma mia.
โรยต้นหอมผักชี ความจริงอ่ะต้องมีพริกทอดเนาะ ขี้เกียจมากเลย ขี้เกียจทำพริกทอด พริกสดเนี่ยแหละ พริกทอดมันจะหอมเนาะ พริกขี้หนูสดมันก็หอมไม่แพ้กัน ขอบคุณค่ะ
Mm. Vai, buon appetito.
Grazie altrettanto. อร่อยมาก ง่ายแต่อร่อยมาก เฮ้ยบอนนี่มันจะอึเหรอน่ะ บอนนี่
No, lì fuori.
จะอึ ไม่ได้ฟาได้พุพุ <laughs> เหมือนพ่อแม่ที่มีลูกอ่อนนะ เป็นเรื่องธรรมดา ใส่พริก1เม็ดเพื่อความสวยงาม หวานต้มยำต้องบีบมะนาวนะ แม่ใส่มะขามให้มันนัวเฉยๆ แต่มันไม่เปรี้ยวจี๊ด
Allora,
อร่อยนะ สีต้มยำของเรามันไม่ได้มีน้ำมันแดงๆลอยอยู่เยอะ เพราะว่าใส่น้ำพริกเผาน้อย ให้แค่หอมเฉยๆ อย่าลืมบีบมะนาวนะลูกนะ
อ่า อะไรเนี่ย
piglia un po' di verdure anche, eh?
E dove sono le verdure?
Anche qua.
อย่าแกล้งทำเป็นไม่เห็นมันอยู่ตรงหน้าเลยนะเห็นปะในหม้อ แม่ทำแบบผัด กะหล่ำปีผัดน้ำปลาอร่อยนะ
What?
ผักอันนี้หวานชอบกินอยู่
อะไรอะบรอกโคลี่อะ
ดอกกระหล่ำ
ไม่ชอบอ่ะ กินก็ได้แต่ไม่ชอบนะ
กินไปเถอะลูกผัก
Qua c'è anche la frittata.
ทำน้ำต้มยำกุ้งแบบนี้นะกินง่ายด้วย เครื่องต้มยำทั้งหลายเนาะเราใส่ลงไปในหม้อแยกต่างหาก นี่ตอนที่ไปกินข้าวด้วยกันครั้งแรก ยังไม่ได้เป็นแฟนกันเลยนะพาไปกินข้าวสั่งต้มยำกุ้งอันมีชื่อเสียงของไทยเนาะให้เขากิน มันก็จะมีข่าตะไคร้ ลอยมาในหม้อใบมะกรูดนี่เคี้ยว ชิ้นข่าหรือตะไคร้ไม่รู้ไปเต็มๆเลย เขาเลยรู้สึกแบบแย่เขาบอกเฮ้ยทำไม ต้มยำมันมีชื่อเสียงมันมีของอะไรแบบนี้ด้วยเหรอมันกินไม่ได้ เขานึกว่ามันกินได้ไงฝรั่งอะร้อยทั้งร้อยอะเขาไม่รู้จัก ว่าไอ้ข่าตะไคร้เนี่ยมันแข็งแค่ไหนมันกินได้ไหม อาหารของเขาที่อยู่ในถ้วยคือมันกินได้ทุกอย่างเขาก็ไม่รู้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเคี้ยวไปเต็มที่เลยอะ นึกแล้วขนลุกเนี่ยเป็นคนไม่ชอบกินตะไคร้มากเลยนะ คือถ้าใส่อาหารแบบเนี้ย ให้ตำลงไปหรือมีกลิ่นเนี่ยชอบมากแต่ถ้าแบบไปเคี้ยวโดนแล้วแบบโห มันเข็ดฟันอะ ขนลุกสู้เลยนี่ก็ไม่ชอบเหมือนกันนี่ก็โดนไปเต็มๆเลยนะ เพราะฉะนั้นเวลาทำต้มยำนะกุ๊กไก่จะแยกแบบนี้มันกินได้แต่มันเหนียวอะคือแบบไม่มีใครเขากินแล้วเคี้ยวกลืนเข้าไปใช่ไหมเขาบอกแล้วจะใส่มาทำไม เออมันก็จริงของเขานะเราใส่มาเพิ่มแบบกลิ่นเพิ่มรสชาติให้มันหอมอร่อยขึ้นเนาะ ทำแบบนี้เลิศสุด เพราะนี่ก็ไม่ชอบเหมือนกันมานั่งเขี่ยข่าตะไคร้มานั่งเขี่ยสิ่งที่เราไม่กินออกอะ
Io mi faccio un po' di riso. Guarda, guarda, amore, ci arrivo.
È più comodo.
Io qua.
Come vino?
Allora, no, è buono.
เอาอีกไหมเอาอีกไหม
No, questo è finito. Un po' di frittatina.
เป็นอาหาร หนึ่งในจำนวนน้อยนะที่มีน้ำแล้วกุ๊กไก่ชอบซดน้ำก็คือต้มยำนี่แหละต้มยำแล้วก็ต้มจืดเนาะ แค่นี้เองอะ นอกนั้นนะชอบแบบน้ำขลุกขลิกเดี๋ยวจะไปเติมน้ำสักหน่อยเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสีซาลูตาตุติ
สวัสดีครับ.
สวัสดีค่ะ